สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับกับ P TEST Car วันนี้เป้พามาชมนะ เป็นตัว บี เอ็ม สี่สองศูนย์ ดี นะ เรียกว่าเป็นตัวสปอร์ตคูเป้ก็ว่าได้นะ เป็นหลังคาแข็งพับไฟฟ้านะ ที่แบบโอ้โห ตอนออกใหม่ตัวนี้นะ ต้องบอกว่าหล่อเหลามากๆเลย เพราะว่ามันมีความสปอร์ตดีไซน์นี่แบบโอ้โห ถือว่าหล่อมากนะครับ ตัวนี้เป็นบอดี้ F สามสาม นะ ปี สองพันสิบสี่ จด สองพันสิบหก นะครับคันนี้ต้องบอกเลยตัว M Sport ตัวแต่งตัวเต็มมาจากโรงงานเลย เดี๋ยวเราไปชมเลยครับว่าหล่อเหลาขนาดไหนครับ โอเคสำหรับตัวรถนะ ตัวรถเป็นสีดำเดิมโรงงาน สไตล์ บี เอ็ม อยู่แล้ว บี เอ็ม เนี่ยสายมาสีดำนี่ต้องบอกว่าหล่อแน่นอนนะ เราดูจากไฟหน้าก่อนเลย ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์สองดวงนะครับ มี daylight ตัวนี้ เรียกง่ายๆคือความโฉบเฉี่ยวเขาสุดๆเลย แล้วก็พอเป็นตัวแต่ง M Sport ใช่ไหมครับ สังเกตเนี่ยจะเป็นกระจังซี่อย่างเงี้ยข้างล่างนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้ามองดีๆเนี่ย เป้สังเกตตัวบอดี้นี้นะ ค่อนข้างมีพื้นที่ของเขาเรียกว่าให้ลมมันผ่านอะได้ flow มากๆครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆจะมีครีบระบายข้างนี้ด้วยนะเขาเรียกหลัก aerodynamic ให้ลมผ่านออกมาตรงนี้ได้ด้วย อันนี้เรียกว่าเป็นดีไซน์นะครับที่เป็นตัวของ M Sport ที่มาแบบนี้เรียกว่าหล่อเลยนะ ในส่วนนี้เองแล้วก็ส่วนของล้อนะ ต้องบอกว่าเป็นล้อ M Sport เดิมโรงงานเลยนะครับ ขนาด สิบเก้า นิ้วนะ ยางอาจจะปีเก่าไปนิดนึง แล้วก็ในส่วนของล้อเองก็ต้องบอกตามตรงเลยว่ามีร่องรอยตามการใช้งานนะ ส่วนของหน้าเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าดีไซน์ซีรีส์สี่เนี่ยเขามีความแบบหล่อเป็นรถคูเป้ที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีตัวรถที่ยาวนะไม่ได้สั้นมากเหมือนพวกสปอร์ตเหมือนพวก Z หรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย ในส่วนของสีนะก็เป็นพื้นผิวสีเดิมนะครับ อันนี้มีร่องรอยนิดนึงนะ จุดนี้นะ ไว้ถ้ามีโอกาสค่อยซ่อมก็ได้นะครับ ถัดมาไล่มาทางนี้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ เป็นเส้นแบบนี้นะโหแล้วพอมันเป็นรถคูเป้นะ ถ้าเห็นบานประตูรู้สึกว่ามันกว้างมากๆเลยอ่ะ คือขึ้นลงค่อนข้างสะดวกอย่างนี้เลย นะครับ สะดวกมากๆเลยนะ ในจุดนี้เป้ต้องบอกแบบนี้ เราดูด้านหลังสิว่าด้านหลังนั่งยากไหมนะครับ นี่นะครับ นิดนึงนะ ขออนุญาต เดี๋ยวไปนั่งให้ดูนะครับ โอเค ก็ถือว่าไม่คับแคบนะ เข่ายังไม่ชนนะ ก็เป็นรถคูเป้ที่ค่อนข้างมีพื้นที่หน้าและหลังค่อนข้างยาวพอสมควรเลยนะครับ ในจุดนี้ นี่ตัวนี้มีแอร์หลังด้วยนะสำหรับคนนั่งเลย เขาถูกออกแบบมาให้นั่งสี่ที่นั่งได้สบายๆดีกว่า ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับสำหรับตัวคูเป้แบบนี้ โอเค ขอบยางต่างๆนะ ยังนิ่มอยู่เลยใช้กันได้อีกยาวเลย ถือว่าเป็นรถแบรนด์ บี เอ็ม ที่เป้มองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ลงตัวมากนะ ถือว่าไม่ได้ใหญ่ไปแล้วก็ไม่ได้เล็กไปเป้ว่ากำลังดีมากๆอ่ะ ตัวนี้จะมีปลายท่อแต่งแล้วนะครับ เดี๋ยวดูฝาท้ายนิดนึงนะ โอเค อันนี้ที่เห็นใช่ไหมครับ ที่เป็นกระจกนี้เพราะว่ามันเป็นการพับลงมาแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีเหลือพื้นที่เก็บของได้ไม่เยอะมากนะในจุดนี้ แต่นอกนั้นถือว่าโอเค ตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะ แต่ว่าจะเป็นตัวลักษณะการดูดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเป้ทำให้ดู อ่าเนี่ยจะดูดแบบนี้นะ โอ้โห ถือว่าลงตัวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวอย่างนั้นเป้ขออนุญาตปิดหลังคาให้ดูนะ ว่าเป็นยังไง คือจริงๆไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยใช้งานได้ครบถ้วนหมดนะแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่ง item ที่ทำส่วนนี้ลงตัวมากนะดูรายละเอียดเขาเนี่ยจะมีในส่วนของผ้าเนี้ยพับลงมาลงตัวเลย ถือว่าเยี่ยมเลยเนี่ยลงตัวแล้วก็เดี๋ยวพอทุกอย่างทำงานเนี่ยกระจกทุกอย่างจะขึ้นนะครับแบบนี้เลยนะครับอ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผมอืม โอเค อย่างนั้นเป้ขออนุญาตสรุปสำหรับคันนี้นะภายนอกสีดำเดิมโรงงานนะครับฟิล์มทุกอย่างดำหมดเลยเรียกว่าคันนี้หล่อมากๆคันนี้ภายนอกนะเป้ให้ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีร่องรอยตามการใช้งานสะเก็ดหินเลยบ้างเล็กน้อยแล้วก็ในส่วนของล้อนะครับที่มีร่องรอยนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นพื้นผิวเดิมๆที่น่าสนใจมากนะครับเพราะพวกนี้มันสามารถซ่อมแซมได้แล้วมันไม่เสียหายเยอะไม่ว่าจะยางขอบต่างๆทุกอย่างสภาพยังดีอยู่เลยนะไม่ได้มีความแห้งแตกใดๆทั้งสิ้นนะคือยังใช้ได้อีกแน่นอนนอกนั้นรวมๆโอเคเลยเดี๋ยวเราดูขุมกำลังเครื่องยนต์ดีกว่าว่าตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซล twin turbo เป็นยังไงนะครับ ขุมกำลังเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ twin turbo นะครับที่เรียกว่าอยู่ในหลายๆ body นะครับใน gen ช่วงนั้นเลยถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่รอบจัดรอบสูงพอสมควรเลยมีโหมดการขับขี่ถึงสี่โหมดนะครับ Eco Pro โหมด Comfort โหมด Sport แล้วก็ Sport Plus ที่ทำให้ขุมกำลังเครื่องยนต์ตัวนี้เวลาอัตราการต่อเกียร์อัตราการเร่งเนี่ยตอบสนองได้ดีมากๆเลยนะครับและส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหสภาพใสกริบมากต้องบอกรถคันนี้ประวัติดีนะครับรถออกศูนย์แล้วก็ service ศูนย์มาโดยตลอดก็ไม่ต้องกังวลเลยครับเรื่องส่วนต่างๆตัวส่วนนี้ต้องบอกว่า บี เอส ไอ หมดแล้วใช่ไหมแต่ว่าตอนสุดท้ายก่อน บี เอส ไอ หมดเนี่ยอะไรต่างๆที่เขาเปลี่ยนได้เขาเปลี่ยนหมดอยู่แล้วนะครับ บี เอ็ม เนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างน่าใช้นะครับในส่วนของคนที่เวลามาซื้อมือสองเพราะว่าถึง บี เอส ไอ หมดก็ตามเนี่ยสุดท้ายก่อนที่ บี เอส ไอ จะหมดเนี่ยยังไงทุกคนจะเคลมในส่วนของอะไหล่ส่วนต่างๆที่มันเกิดความเสียหายอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องมานั่งกังวลว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามกับตัวในส่วนของเครื่องยนต์นะอันนี้แนะนำแบบนั้นแล้วก็ในส่วนของตัวถังคันนี้ประวัติดีมากไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอนน้ำท่วมก็ไม่มีนะครับไม่ต้องกังวลเลยในส่วนเครื่องยนต์เป้มองว่าเป้ให้มาสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับถือว่าเดิมๆอยู่แล้วแล้วก็ในส่วน บี เอส ไอ มันหมดแล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขาได้ service มาถึงอยู่แล้วเดี๋ยวเราดูภายในดีกว่าว่าภายใน M Sport นะครับสีแดงเป็นยังไงหล่อเหลาขนาดไหน เรามาดูส่วนภายในเลยนะครับภายในต้องบอกว่าโอ้โหมีความสปอร์ตเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว M Sport จากโรงงานใช่ไหมครับเขาใช้สีดำนะครับตัดกับสีแดงนะโดยที่มีคอนโซลเนี่ยเชื่อมกันระหว่างตัวเบาะมาด้วยนะครับแล้วก็แผงข้างประตูทั้งหมดเลยเบาะเนี่ยมีความสปอร์ตมากนะเพราะว่าเบาะเนี่ยเป็นตัวปรับไฟฟ้าใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้จะมีแค่กลไก manual เนี่ยในตำแหน่งการพับให้สามารถพับในจุดนี้ได้แค่นั้นเองนะนอกนั้นก็คือเป็นไฟฟ้าทั้งตัวดีกว่าแต่มีในส่วนของคนขับเนี่ยจะมีการปรับ memory เพิ่มเติมนะอีกจุดหนึ่งนะครับผิวของเบาะยังสภาพดีทั้งหมดนะไม่มีร่องรอยการขาดดูง่ายๆเนี่ยผิวยังตึงไม่มีทรุดเลยนะครับ ถือว่าดีเลยด้านหลังเนี่ยเชื่อว่าไม่มีคนนั่งเลย ถือว่าโอ้โห บี เอ็ม ออกแบบดีไซน์มานี่เยี่ยมเลย แล้วพอเปิดมาเนี่ยโอ้โหคือโล่งได้ความสปอร์ตมากๆอ่ะสำหรับตัวรถลักษณะแบบนี้นะ เรามาดูในส่วนของคอนโซลดีกว่า คอนโซลเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เป็นจอ command ที่ค่อนข้างใหญ่และยาวนะครับ แล้วก็ในส่วนของจอเขาเนี่ยนะเขาจะมีการติดฟิล์มมาแล้วนะส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเร่งแสงเป้รู้สึกว่าแสงเขาน่าจะค่อนข้างสว่างกว่าในตัวปกติ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้มีตัวนี้ป้องกันเลยนะครับ ก็เลยทำให้ความสว่างมันค่อนข้างแบบมองได้ชัด ไม่ต้องกังวลเลยนะว่า เราเปิดหลังคาแล้วเราจะมองไม่เห็นตัวหนังสือพวกนี้มันสามารถเร่ง auto อัตโนมัติให้เรามองเห็นได้ชัดแน่นอนนะ ถัดมามาดูเนี่ย command และ iDrive ชุดเนี้ยที่สามารถสั่งงานได้ครบถ้วนหมดเลย ถัดมาเนี่ยตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดตัวหลังคาไฟฟ้านะครับจุดนี้ใช้งานง่ายครับ แค่เปิดกดค้างตาม step นะครับ มาดูในส่วนของแอร์นะแอร์ก็จะเป็นแยกอุณหภูมิซ้ายและขวานะครับ มี เอ ซี Max แล้วนะครับ ก็ดีนะครับรถประเภทนี้ตัวนี้จะเป็นวิทยุเดิมติดรถนะครับเล่น ซี ดี อยู่เลย แล้วก็ในส่วนนี้ครับเป็นเกียร์ไฟฟ้านะที่สามารถ change บวกลบจากจุดนี้ก็ได้นะครับหรือว่า Paddle Shift เกียร์ก็ได้เช่นเดียวกัน โอ้โห ถือว่ามีความสปอร์ตมากแล้วพวงมาลัยเนี่ยเป็นตัว M Sport ที่เขาเรียกว่าดูกระชับมากเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย change เกียร์นะ โอ้โห ตำแหน่งเนี่ยคือขับสนุกอย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูส่วนของหน้าปัดต่อ หน้าปัดเนี่ยต้องบอกว่ามีความคลับคล้ายคลับคลากับรถซีดานสี่ประตูมาก แต่ว่าถ้ามองดีๆจะมีเส้นขอบสีแดงอะครับที่มันให้ความสปอร์ตอะมากกว่าปกตินะครับในจุดนี้เลยต้องบอกแบบนี้ไมล์สองร้อยหกสิบเลยนะเป้ว่าคันนี้ทำความเร็วได้สบายๆสองร้อยขึ้นแน่นอนนะสำหรับรถสเปคแบบนี้ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ จะมีตัวเกจน้ำมันบอกครบถ้วนหมดเลย คันนี้วิ่งมาแล้วเพียง แปดหมื่นห้าพัน ถ้าถามเป้ว่าเยอะไหมต้องบอกว่าถือว่าไม่เยอะนะ รถประมาณ ห้า ปีตกปีแล้วไม่ถึง สองหมื่น นะครับ ปีหมื่นกว่าถือว่าเป็นรถการใช้งานปกติเลย แล้วก็รถ service ศูนย์โดยตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมี วี เอส ไอ เนี่ยไม่มีใครไม่เข้าศูนย์แล้วครับ ก็รถเราซื้อแพงแล้วเราก็ต้อง service อยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่ารถคันนี้เครื่องยนต์หรือส่วนต่างๆจะมีความเสียหายนะ งั้นเป้ขออนุญาตสรุปเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ เป็นตัว BMW สี่สองศูนย์ ดี ปี สองพันสิบสี่จุดสิบหก นะครับ M Sport แท้ๆ เดิมๆโรงงานเลย กับเลขไมล์ แปดหมื่น กว่าเท่านั้นเอง คันนี้ขออนุญาตตั้งราคาอยู่เพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ ถือว่าโอ้โห ราคาไม่ข้าม สอง ล้าน เราได้ขับสปอร์ตคูเป้นะครับ หลังคาพับไฟฟ้าสาย บี เอ็ม นะ ไม่ควรพลาดเลย แล้วก็เครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซลนะ ต้องบอกว่าประหยัดแรง ฟังก์ชันในการขับขี่ถึง สี่ ระดับนี่ขับสนุกแน่นอน ตอนนี้เป้มีรับซื้อรถ รับรีวิวขายยนต์รับ turn รถ ใครสนใจโทรตรงหาเป้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก สี่ ห้า ห้า สอง หนึ่ง ครับ มีคำตอบมีราคาดีๆ ให้ลูกค้าแน่ๆครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับ Channel P TEST Car ด้วย กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ให้กำลังใจกันด้วย จะพยายามผลิตคลิปอย่างต่อเนื่องให้กับลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ